You are mine ที่รักครับ ที่รักครับ
รูปน่ารักทุกรูปเลยครับ
ครับ น่ารัก แก้มเนียน หน้าหอม อ๋อ อืม
พี่ฟ้าครับ รักนึกออกแล้วครับ วันนี้รักจะทำตามสัญญาครับ
สัญญา
ที่รักบอกว่าจะพาพี่ฟ้ามา วันนี้รักพาพี่ฟ้ามาแล้วครับ
ไปที่ไหนเหรอครับ
กังนัมคลินิกครับ ไปเลเซอร์หน้าที่กังนัมคลินิกเนี่ยพี่ฟ้าจะสบายหน้าเลยนะครับเชื่อรักรักทำมาแล้ว ไม่เจ็บเลยสบายมากชิลๆหรือถ้าพี่ฟ้าอยากลองก่อนเนี่ย ก็ไปลองก่อนได้นะครับเขามีแจกเลเซอร์รักแร้ฟรีครั้งแรก แค่ add ไลน์ มารักทำให้ แอดกังนัม แค่นี้เลยครับง่ายๆ
แบบนี้ใช่ไหมครับ ที่คนเป็นแฟนเขาดูแลกัน
ใช่ครับแม่รักก็ดูแลพ่อแบบนี้แหละ
ดีจังเลยนะครับ งั้น เราจะเป็นคู่รักตลอดไปนะ
ครับ ไปนะครับ
ที่รักครับ Only you ที่รักครับ Only you.